ดูดวงสไตล์อาจารย์เกรทเทวาเป็นอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบ ก็กลับมาพบกับช่องอาจารย์เกรทเทวานะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าสาเหตุที่ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้กับคนนะครับที่สนใจจะดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวานะครับแล้วยังมีลังเลไม่แน่ใจยังมีข้อสงสัยนะครับจะได้รู้ว่า ดูแล้วเนี่ยได้อะไรบ้างดูแบบไหนนะครับเพราะมีหลายคนนะครับมาดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแล้วเล่าให้ฟังว่าไปดูกับท่านอื่นมานะครับแล้ว ถามตอบสั้นๆอธิบายไม่ค่อยละเอียดนะครับบางคนก็เล่าแต่เรื่องตัวเองมากเกินไปอันนี้คือไม่ใช่แล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะบอกเลยว่ามาดูกับอาจารย์เกรทเทวาเนี่ยเป็นแบบนี้ได้อะไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับเราจะมีดวงตัวอย่างเป็น case study นะครับจากวันเกิดที่ได้มาเนี่ยเกิดวันที่ยี่สิบสามนะครับกันยาสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ ผูกดวงมาแล้วอยู่ ราศีกันนะครับเพราะว่าอันนี้ไม่มีเวลาเกิดถ้าไม่มีเวลาเกิดจะดูเป็นราศีได้นะครับก็เกิดตรงกับวันพฤหัสบดีครับ และนี่ก็คือรูปดวงนะครับดาวสีแดงเลขไทยวงในเนี่ยก็จะเป็นดาวเกิดนะครับ ส่วนสีน้ำเงินเลขไทยจะเป็นดาวจรตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลย อธิบายให้ฟังนะครับ แล้วเราก็จะดูตั้งแต่ พื้นดวงเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับจะต้องบอกว่า เราอยู่ราศีกันนะครับดาวพุธเป็นดาวประจำตัวเห็นไหมครับดาวพุธเขาก็โดดเด่นนะครับเป็นทั้งเกษตราธิบดีและมหาอุดเนี่ย นั่นก็หมายความว่าเป็นคนที่มีวาทศิลป์คมคายนะครับเพราะเจรจาอ่อนหวานนั้นให้ทายพุธเห็นไหมดาวพุธเด่นนะเพราะนั้นเป็นคนที่มีคำพูดคำจาเจรจาสื่อสารดีเป็นนักคิดนักเขียนนักพูดนักขายนักการตลาดนักเทศอะไรพวกนี้ ได้หมดเลยนะครับตรงนี้นั้นโดดเด่นเจ้าชะตาตั้งเนื้อตั้งตัวด้วยตัวเองได้เลยนะเพราะดาวประจำตัวเด่น แสดงว่าสำเร็จจากตัวเราไปทั้งเกษตรและอุดอุดแปลว่ายิ่งใหญ่ชื่อเสียงเห็นไหมก็จะมีชื่อเสียงได้โด่งดังได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ แล้วอยู่กับดาวอาทิตย์ด้วยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นคนที่จะมีความโดดเด่นมีชื่อเสียงมีเกียรติยศได้อย่างแน่นอนนะครับนะเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นพื้นดวงของเขาก่อนนะครับตรงนี้ เดี๋ยวฟังไปก็จะรู้นะครับว่าเป็นดวงใครนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินครับเราจะเห็นได้ว่าดาวการเงินคือดาวศุกร์ไปลอยอยู่ในเรือนวินาศครับเลขหกไทยสีแดงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หมายความว่ามีดวงเรื่องเงินที่จะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ครับมีเกณฑ์มีรายจ่ายนะครับเพราะฉะนั้นดวงแบบนี้ก็ไม่แนะนำให้เก็บเป็นเงินสดนะครับต้องแปรรูปทรัพย์สินแบบนี้ถึงจะดีนะครับหรือต้องเก็บไว้ในชื่อคนอื่นอะไรอย่างนี้นะครับหรือห้ามให้ใครยืมเงินเป็นเด็ดขาดนะถ้าให้ไปนี่เท่ากับศูนย์นะครับจะมีเรื่องวุ่นวายตามมาได้นะครับตรงนี้ งั้นเรื่องการเงินดูแล้วไม่โดดเด่นนะครับในตรงนี้นะในเรื่องการเงินนะครับ ต่อมาเรื่องโชคลาภโชคลาภนั่นคือดาวจันทร์เลขสองเห็นไหมครับไปลอยอยู่ในเรือนภพอริครับอันนี้ก็ไม่เด่นเช่นเดียวกันครับจะไม่ได้ได้มาจากการเสี่ยงโชคเป็นหลักนะครับจะได้มาจากการทำงานหากินของเราเองนั่นเองนะครับความขยันน้ำพักน้ำแรงมากกว่าหรือว่าต้องเหนื่อยพูดเหนื่อยอะไรแบบนี้นะครับถึงจะดีนะครับ ต่อมาครับในเรื่องการงานดาวการงานก็คือดาวพุธครับ เห็นได้ชัดว่าดาวพุธทับตัวเขาอยู่นะครับงานเยอะงานมากงานทับตัวงานเป็นดาวพุธก็เป็นงานเกี่ยวกับการพูดการขายการตลาดการเขียนสื่อสารใช้ปากปากพารวยอะไรอย่างนี้ก็ได้อ่าหรือจะเทศนาอะไรเงี้ยได้หมดเลยก็การเทศก็เป็นใช้คำพูดเหมือนกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นดวงนี้ก็เลยเป็นคนที่เก่งในเรื่องการใช้วาจาการสื่อสารการงานก็ต้องเป็นงานในเรื่องงานไม่ได้งานเล็กๆนะครับ งานใหญ่และมีหลายงานด้วยเป็นเกษตรและอุดเนี่ยมีงานเยอะเข้ามาตลอดนะครับแล้วต้องเดินทางด้วยเพราะอยู่กับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศต้องไปตรงนั้นไปตรงนี้ได้ด้วยนะครับตรงนี้ นะและที่สำคัญครับ ดาวอังคารเด่นด้วยนะครับในดวงนี้ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและก็เทวีโชคครับ อ่า แล้วดูนะครับภพสหัชชะแปลว่าเดินทางเจรจาติดต่อเข้าสังคม หรือจะมีแบบโซเชียลออนไลน์ด้วยก็ได้เพราะคนที่ดาวสหัชชะเด่นนะเป็นที่รู้จัก เห็นไหมครับก็จะเป็นคนดังคนหนึ่งนะครับดวงนี้นะอ่าเรียกว่าแล้วงานเขาอะยิ่งไปทำในโลกออนไลน์เนี่ยไปทำคลิปทำอะไรไว้เนี่ยครับก็จะดูโดดเด่นนะครับ ทำให้เขาปังมีชื่อเสียงในระยะเวลาอันสั้นอ่าก็ได้นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นการงานเขาเลยดูโดดเด่นขึ้นมาเลยในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับอ่าแต่จะดังนานไม่นานเนี่ย อันเนี้ยต้องดูในภพสุภะด้วยเพราะภพสุภะเขาคือดาวศุกร์ครับสุภะไปเป็นวินาศเนี่ยนะครับแปลว่ามีเกณฑ์ที่จะดังดังดับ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 ดังดังมามาไปไปครับจะไม่ได้ถาวรนะครับตรงนี้ฮะแต่ที่แน่ๆเขาจะโดดเด่นเกี่ยวกับงานการใช้คำพูดการตลาดการออนไลน์อะไรพวกนี้จะโดดเด่นมากเป็นพิเศษนะและดาวอังคารเด่นก็เป็นคนสู้ชีวิตถือว่าเป็นคนขยันคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ ทีนี้มาดูเรื่องความรักกันบ้างครับในดวงนี้ ดาวความรักเนี่ยคือดาวพฤหัสบดีครับเห็นไหมครับก็เป็นเจ้าเรือนปัตตานิแต่พื้นดวงเขาโคจรเป็นเป็นไงครับไปอยู่ในเรือนมรณะ อ่าไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ซึ่งดาวเสาร์เนี่ยเป็นกาลีนะครับเพราะฉะนั้นดาว คู่เขาไปสัมพันธ์กับดาวกาลีด้วยนะครับแต่ได้ตำแหน่งนะดาวพฤหัสได้ราชาโชคนะไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเป็นดวงที่จะมี คนเข้าหามีแฟนมีคู่เนี่ยเข้ามาเรื่อยๆมาโดยตลอดนะครับแต่อยู่ในเรือนมรณะเนี่ยเขาเรียก ลับๆไม่เปิดเผยครับ และดาวเสาร์เนี่ยหมายถึงมีอายุหรือแก่กว่าก็ได้นะครับตรงนี้ แต่มรณะเนี่ยก็แปลว่าไม่สมหวังก็ได้นะครับและแถมดาวศุกร์อีกดวงหนึ่งก็ไปอยู่ในเรือนวินาศวินาศก็ลับๆเห็นไหม มีทั้งเรือนมรณะเรือนวินาศในเรื่องความลับคือเลยเป็นดวงที่ไม่สดใสดวงนี้ อาจารย์เกศเทวาก็ต้องทายว่าอยู่คนเดียวดีกว่ามีคู่นะครับตรงนี้ ถ้ามีคู่เนี่ยก็จะมีเรื่องปวดหัวได้ และดาวพฤหัส นะครับอยู่ในเรือนมรณะเนี่ย เขาเรียก พฤหัสบดีเป็นแปดศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์เห็นไหมจะมีเรื่องราวร้อนใจมีความทุกข์ได้นะครับตรงนี้ นะเพราะนั้นเรื่องความรักอันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่า ไม่ได้โดดเด่นมากนะครับนะก็เข้าใจตามนี้เห็นไหมดูพื้นดวงเราก็จะรู้เลยว่าควรจะมีหรือไม่มีดีนะครับตรงนี้ ต่อไปเรื่องครอบครัวครับครอบครัวก็ดาวพฤหัสบดีเหมือนกันเห็นไหม ก็ไปอยู่ในเรือนมรณะก็แปลว่า ไม่ได้อยู่ในถิ่นฐานบ้านเกิด นะครับเกิดอีกที่หนึ่งไปได้ดีอีกที่หนึ่งไปโตอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับถึงจะดี นะครับอ่าแต่ด้วยความเป็นมรณะก็ทำให้ มีปัญหากับครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องได้จากประวัติที่ได้ฟังมาก็เรียกว่ามีปัญหากันเหมือนกันนะครับแล้วก็ ทำให้เขาต้องมาใช้ชีวิตอยู่อีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ให้รู้เลยว่าดวงแบบนี้นะไม่ควรจะอยู่ในบ้านเกิดเช่นสมมติเราเกิด สมมติเกิดสุราษฎร์อย่างเงี้ยก็ไม่ควรอยู่สุราษฎร์ไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งเกิดเชียงใหม่ก็อยู่อีกจังหวัดหนึ่งไม่อยู่เชียงใหม่อะไรแบบนี้ก็จะดีหรือไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศไปเลยก็จะโดดเด่นกว่านะครับตรงนี้ นะ ต่อไปครับเรื่องลูกเรื่องบริวารเนี่ยแน่นอนครับก็คือดาวเสาร์ นะครับดาวเสาร์ก็เป็นกาลีไปอยู่ในเรือนมรณะดวงนี้ก็มีลูกไม่ได้มีบริวารก็ไม่ค่อยจะดี คนใกล้ตัวคนใกล้ชิดอะไรเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นอย่างสูง นะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจและมีดาวมฤตยูไปลอยอยู่ในเรือนปุตตะด้วยนะระวังครับ จะเขาเรียกท้องก่อนกำหนด มีลูกไม่ตั้งใจแล้วต้องไปทำแท้งอันนี้ก็จะเป็นกรรมติดเนื่องยาวนานครับอันนี้ก็จะไม่ดีนะครับอันนี้ก็ต้องบอกนะครับในเรื่องของลูกบริวารในดวงนี้นะครับ ส่วนเรื่องสุขภาพครับ อ่าก็จะบอกว่ามีทั้งดาวเสาร์เห็นไหมครับไปลอยในเรือนมรณะเนี่ยก็หมายถึงโรคอันเกี่ยวกับกระดูกและฟันกล้ามเนื้อต่างๆนะเขาเรียกหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยดวงนี้ถ้าอายุมากก็ต้องระมัดระวังเรื่องพวกนี้และดาวพฤหัสเนี่ยยังเป็นดาวที่เกี่ยวกับระบบประสาท กล้ามเนื้อได้ด้วยนะครับ และยังไปเกี่ยวอะไรเกี่ยวข้องกับพวกโรควินิจฉัยผิดพลาดทางการแพทย์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไปหาหมอที่ไหนถ้าใครมีดาวแบบนี้นะครับก็แนะนำว่าไปตรวจสองครั้งสามครั้งเลยนะครับถ้าบอกว่าเป็นอย่าเพิ่งเชื่อต้องไป double check ก่อนนะครับไปหาอีกที่หนึ่งโรงพยาบาลหนึ่งอีกคนหนึ่งนะครับ จะได้หมอรักษาไม่ค่อยตรงกับโรคเท่าไหร่นะครับตรงนี้ แล้วก็ดาวจันทร์อีกเห็นไหมไปลอยในเรือนอริก็เป็นโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้อะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือพื้นดวงเขาที่เราจะมาบอกเล่ากันนะครับอ่าแล้วทีเนี้ยเรามาดู ดาวจรนะครับหรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย นะก็คือมาดูดาวใน สีน้ำเงินกันบ้างเลขไทยอะครับ ก็จะเห็นได้ชัดครับว่า ช่วงนี้เนี่ยดาวพุธดาวประจำตัวเขาเลขสี่เห็นไหมครับสีน้ำเงินไปลอยอยู่ในเรือนมรณะครับแล้วไปเจอราหูเขาเรียกพุธอันธพาลวิวาทราหูครับ เห็นไหมครับก็เลยมีเรื่องมีราวพุธเจอราหูเขาเรียกโป๊ะแตกความลับเปิดเผย นี่ไงตอนนี้ก็เลยโดนจับได้นะครับว่าไปทำอะไรไว้นะครับ และที่สำคัญเป็นสัมพันธ์กับดาวพฤหัสและดาวเสาร์ ก็แน่นอนครับก็ต้องจับได้ในเรื่องของตัวเราก่อนเพราะดาวพุธเป็นดาวตัวเราเรื่องงานเราอ่า สองดาวพฤหัสก็ดาวคนรักคู่ครองหรือแฟนเห็นไหมเขาก็เลยมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ความรักขึ้นมานะครับว่า ไปมีอะไรกันนะครับแต่ไม่ได้อยู่ในสถานะ สถานภาพที่จะต้องไปมีคู่ได้นะครับเพราะว่า อยู่ใน นักบวชนั่นเองนะครับตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วถามว่าบวชได้นานไหมดวงแบบนี้โอ้โหบอกเลยครับดาวพฤหัสเป็นดาวธรรมะธรรมโมเนี่ยแต่ในดวงอ่ะไปเป็นมรณะเห็นไหมครับก็จะบวชได้ไม่นานครับสักวันก็ต้องสึกอยู่ดีดวงนี้เป็นดวงเรียนอีกอย่างไปทำอีกอย่างอยู่แล้วนะครับ ก็ให้รู้ไว้ว่าช่วงเนี้ยเขาก็จะเจอกระแสแบบนี้เยอะมากเพราะพุทธอันธพาลวิวาทราหูก็เลยเฉานะครับ เสร็จแล้วดาว พฤหัสมะเร็งเนี่ยบางคนว่าอ้าวพฤหัสมะเร็งทำไมต้องทายว่าดวงดีสิ จริงๆดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเขาเรียกว่าตัดสินเลยนะครับถ้าในอดีตที่ผ่านมาทำดี ก็จะได้ และดาวพฤหัสมะเร็งเนี่ยก็จะเจอเรื่องที่ดีเช่นลำบากมาก่อนต่อสู้ฝ่าฟันมาช่วงนี้จะสบายจะมีความสุขจะดีขึ้นแต่ถ้า ช่วงที่ผ่านมาทำเรื่องไม่ดีไว้ปกปิดซ่อนเร้นอ่าผิดศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ยครับดาวพฤหัสบดีมะเร็งนี่คือเช็คบินครับ จบ บางคนก็ติดคุกติดตารางอะไรไปนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีเป็นดาวที่จะเรียกว่า ดาว ชัดเจนก็ได้ดาวพิฆาตก็ได้ทำดีก็รวยทำไม่ดีก็ โดนเช็คบินได้เลยนะครับแล้วบวกกับดาวศุกร์อีกครับเห็นไหมครับ ดาวศุกร์ก็มะเร็งก็เรียกว่าศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ก็ได้ ก็เลยมีเรื่องราวร้อนใจเยอะหน่อยในช่วงเวลานี้นะครับอ่าแล้วก็ดาวอังคารอีกดวงเลขสามครับไปลอยในเรือนอริคือสหัชชะอริอีกโอ้ตายแล้วสหัชชะอริคืออะไรครับเพื่อนหรือคนสนิทคนใกล้ตัวสร้างปัญหาก็มีข่าวว่าเห็นไหมให้เงินไปคนใกล้ตัวคนกลางอะไรพวกนี้หายไปแล้วมีปัญหาไปแล้วเห็นไหมจังหวะได้หมดเลยนั่นดวงดาวมีอิทธิพลสำคัญมากนะครับตรงนี้ นะและดาวศุกร์เป็นดาวการเงินด้วยเห็นไหมช่วงนี้ก็เลยจะมีเกณฑ์ใช้เงินก้อนใหญ่นะก็ใช้ไปหลายแสนเลยเรียกว่าหกแสนเลยก็ว่าได้เห็นไหมได้เยอะเสียเยอะครับในช่วงเวลาเนี้ยถ้าทำดีๆนะจริงๆจะทายว่าได้เยอะก็ได้แต่ถ้าอย่างที่บอกแหละมีเรื่องปกปิดอะไรไว้ทำอะไรไม่ดีไว้ก็จะมีเกณฑ์ต้องเสียเงินก้อนใหญ่ครับ และดาวศุกร์เนี่ยก็เป็นดาวเกี่ยวกับความรักด้วย ดาวศุกร์นิยมอะโลกียะก็จะ ราศีกันช่วงนี้หลายคน ก็อาจจะเสียเงินเสียทองไปกับเรื่องความรักรักๆใคร่ๆก็ได้ หรือจะได้เงินมาจากการที่เรามีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามค้าขายดีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ แต่ด้วยความว่าพื้นดวงอ่ะดาวศุกร์เขาเป็นวินาศไงก็เลย เป็นพินทุบาทอีกก็เลยเนี่ยแหละก็เลยจะจ่ายเยอะแต่ถ้าดาวศุกร์ใครดูแล้วอยู่ในมุมที่ดีเนี่ยก็ดูแล้วจะไม่ได้เสียหายอย่างนี้นะครับอืม เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือดาวจังหวะตอนนี้เลยที่จะทำให้เขาเนี่ยมีปัญหานะครับพุธผ่านวิวาทราหูและพุธย้ายเมื่อไหร่ครับช่วงนี้พุธเดินถอยหลังพักองศาไปถึงวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยพฤษภาก็แปลว่าจะมีเรื่องราวให้ขุดคุยกันไปถึงวันที่ยี่สิบสามหลังจากนั้นก็จะเริ่มเบาลงนะครับแล้วก็ พอดาวพุธย้ายวันที่เจ็ดมิถุนาเนี่ยเขาก็จะเริ่มหลุดเริ่มคลี่คลายมากขึ้นนะครับกระแสก็จะเบาลงก็จะเงียบไปนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าดวงเนี้ย เขามีดาวอะไรดีๆทำมุมดีด้วยนะเขาเรียกพิควนะโชคใหญ่ในชนะสาพระเสาร์ต้องราหูลาสุริยาต้องคูเป็นคู่คงปีนั้นจะเกิดโชคใหญ่ดังประสงค์ครับ ก็เรียกว่าดาวเสาร์เลขเจ็ดวงนอกนะสีน้ำเงินไปโคจรเจอเลขแปด วงในสีแดงเห็นไหมแล้วดาวพฤหัส นี่เห็นไหมครับ เนี่ยก็เป็นเลงกระดาวอาทิตย์สีแดง เนี่ยได้เกณฑ์โชคใหญ่เหมือนกันนะจริงๆแล้วทำให้ ทำไมรู้สึกเขาถึงได้ดูดังดูดูปังขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมยังมีคนมาอะไรต่ออะไรเหมือนจะเชิญไปออกงาน ก็เลยยังได้ดาวนี้อยู่ก็เชื่อว่าดาวนี้จะอยู่ไปอีกหนึ่งปีอ่ะเชื่อว่ากระแสเนี้ย ก็จะมีได้สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ ตัวเขาเนี่ยก็จะ โดดเด่นอะไรบางอย่างแหละอาจจะได้ทำงานใหม่อาชีพใหม่ก็ต้องไม่พ้นค้าขายออนไลน์นี่แหละนะครับเดี๋ยวเขาก็จะยังไปต่อได้อยู่อ่านะครับตรงนี้ นะถ้าจะให้ทำนายอนาคตเนาะเพราะเขามีเกณฑ์ได้โชคใหญ่อยู่แต่ถ้ากระแสตรงนี้มันเงียบไปก่อนนะเดือนสองเดือนนะครับและที่เห็นอันหนึ่งก็คือว่า ดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับเพราะว่าช่วงดาวพฤหัสสีดำเนี่ยก็คือของก่อนวันที่ แปดเมษายนนะครับดาวพฤหัสถึงจันทร์ครับเขาเรียกพฤหัสถึงจันทร์ปั้นตัวหาผัวเมียครับไม่ต้องพักต้องเสียขันหมากมั่นเห็นไหมก็มีเกณฑ์ได้เสียกันอยู่ในเรือนอริก็แปลว่าไม่เปิดเผยนะครับ และดาวราหูอีกครับก่อนวันที่สามสิบมีนาเนี่ยไปเล็งกับดาวอังคารเขาเรียกอังคารราหูคูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขาครับเอาแล้วเห็นไหมครับมีเกณฑ์ไปได้คนของคนอื่นมาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อีกนะครับก็เป็นไปได้ว่าดวงเนี้ย มีอะไรกันเจอกันคบกันแบบลับๆเนี่ยมาตั้งแต่ก่อนเดือนเมษาแล้ว แล้วพอเมษาเนี่ยโดนเช็คบินครับเพราะเจอพุธกับราหูครับโอ้โหเรียกว่าโดนเต็มๆเพราะเราก็มีดาวอยู่ในเรือนมรณะสถิตอยู่ด้วย อย่างเงี้ยครับ เห็นได้ชัดนะว่าดวงจะมีปัญหาแรงมากในช่วงนี้ก็ต้องประคับประคอง นะเน้นพูดความจริงนะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากพูดความจริงทำอะไรให้มันชัดเจนยอมรับผิดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วทุกอย่างก็จะค่อยๆ ไปตามจังหวะครรลองของธรรมและดีขึ้นบวกกับวันที่เจ็ดนะครับมิถุนาดาวพุธย้ายเนี่ยก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนะก็จะเริ่มหลุดไปแล้วดาวศุกร์ก็จะย้ายที่ยี่สิบห้าเห็นไหมก็จะเริ่มเบาลงอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้รู้ไว้เลยว่านี่คือดวงตัวอย่างดวงของคนคนหนึ่งที่เคยบวชตอนนี้ก็ต้องสึกนะครับแล้วก็มีเรื่องราวอื้อฉาวแต่ก็อย่างที่บอกครับเป็นไปตามดวงดาวนะครับให้รู้ไว้ว่าถ้าดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาเนี่ยจะได้รับ การทำนายแบบนี้เลยแบบละเอียดแบบเต็มๆอย่างนี้เลยนะครับ นะใครสนใจอยากดูดวงก็แอดไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยหรือฟังไปถึงท้ายคลิปก็จะมีบอกขั้นตอนวิธีการนะครับทำตามนี้จะได้ดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแบบละเอียดใครอยากได้แบบนี้ทักมาจองมาได้เลยนะครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับ ใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา